สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้พามาชม Yaris Ativ นะครับ คันนี้ สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับ งานรุ่น Ativus นะครับผม ตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับ สีขาวตามตัวรถตัดด้วยดำเงานะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ มีสติกเกอร์แดงเล็กๆนะครับ ด้านมุมซ้ายขวานะครับ เพิ่มความสปอร์ตเข้าไป ชิ้นข้างนะครับ สีขาวตัดดำเงานะครับ พร้อมโลโก้ Ativus นะครับ ด้านท้ายคันนี้นะครับ ท่อเหลี่ยมครับผม แบบนี้เลย ดูหรูหราสไตล์ Vip นะครับ ชุดนี้มีรอบคันสี่ชิ้นนะครับ หน้าหลังแล้วก็ด้านข้าง โอเคครับ ประมาณนี้ อยากแต่งแบบนี้ทักมาร้าน BR Skirt นะครับสำหรับ Yaris Ativ วันนี้เราลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ